ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่จะต้องบำรุงต้นข้าวนะครับ ข้าวนี้ก็ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ก็สูงขึ้นมาเท่าเอวแล้วนะครับ บางพื้นที่นะครับก็ทำการตัดแต่งนะครับต้นข้าวนะครับ บางพื้นที่นะครับก็ใส่ปุ๋ยไปเลยนะครับ อันนี้จะพามาชมนะครับ การบำรุงนะครับดูแลต้นข้าวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะใส่ปุ๋ยนะครับ ที่ดิน พื้นนาแปลงนี้นะครับ เป็นพื้นดินของพ่อนะครับ ที่จะใส่ปุ๋ยนะครับทำการบำรุงครับ เพราะว่าฝนมีน้ำนะครับ แล้วก็ข้าวนะครับกำลังจะโตนะครับ แล้วก็แตกกอนะครับ จะวางจะแตกรวงด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องการการดูแลนะครับบำรุงนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ฝนตกนะครับ ตกดีน้ำดีนะครับ ก็มีบางจังหวะที่ฝนมาช้านะครับทำให้เกิดการชะงักนะครับ ต้นข้าวสูงโตไม่เท่ากันนะครับ นาผืนนี้นะครับก็จะไม่ทำการตัดแต่งนะครับ แต่บางพื้นที่ก็ทำการตัดแต่งเพราะว่ามีวัชพืชนะครับ มีหญ้าขึ้นรกนะครับ ก็ต้องตัดแต่งนี่ครับ ตัดจนเกรียนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยดูแลบำรุงรักษานะครับ ให้ดูหลายๆ แบบหลาย ๆ ที่นะครับ ผืนนี้ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดจนสั้นเกรียนนะครับ ไม่เกิน 1 เดือน 2 เดือนนะครับ จะสูงโตริ้วเลยนะครับ จะดันขึ้นมานะครับใบข้าวนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะแตกรวงนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูนาข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ จากฝนที่ทิ้งช่วงทิ้งอะไรมานานนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับทำให้มีน้ำท่านะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ข้าวนะครับก็ได้รับน้ำนะครับ เริ่มจะเขียวขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มจะงอกแบบขึ้นมานะครับ แต่ก็มีหญ้ามีอะไรบ้างนะครับ บางพื้นที่นะครับ หลาย ๆ พื้นที่นะครับก็ทำการตัดแต่งต้นข้าวนะครับ จากที่มีหญ้าเยอะๆนะครับ แล้วก็ข้าวกำลังอยากจะงอกครับ ต้นข้าวกับต้นหญ้านะครับ งอกพร้อมกันเลยนะครับ บางทีหญ้าอาจจะขึ้นทับถมสูงกว่าข้าวนะครับ หลายๆพื้นที่ก็ทำการตัดแต่งต้นข้าวนะครับ ก็จะทำให้ต้นข้าวนะครับจากที่ขึ้นไม่สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็เตี้ยบ้างสูงบ้างนะครับหญ้ารกบ้างนะครับ พอการตัดแต่งเสร็จนะครับ ก็จะทำให้ข้าวนะครับ มันแตกใบขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ทันกันเสมอกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวที่มีหญ้าเยอะนะครับท่านผู้ชม หลายๆพื้นที่ก็ทำการตัดแต่งครับ พอตัดแต่งเสร็จนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงครับ ก็มีน้ำมีท่าฝนมานะครับ มันก็จะขึ้นได้งอกงามครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวพาไปชม นาข้าวที่ตัด แต่งเสร็จนะครับ ว่ามันงอกขึ้นมานะครับ แล้วก็ไม่มีหญ้านะครับ มันขึ้นหญ้าจะขึ้นไม่ทันนะครับ เพราะว่า ใบข้าวมันจะ สะดุ้งนะครับ แล้วก็ได้รับน้ำฝนได้รับปุ๋ยนะครับ มันก็จะเสมอทันกันนะครับ ในการตัดแต่งต้นข้าวนะครับ เดี๋ยวพาไปชม ตรงที่เขาตัดสวยๆนะครับแล้วงอกขึ้นมาใหม่นะครับ จากที่รกมากนะครับ ดูไม่ได้เลยนะครับ ก็จะ ขึ้นมาให้เห็นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมตัดภาพไปที่ ทุ่งนาที่ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะไม่พาไปชมตรงที่เขาตัดจริง ๆ นะครับ เพราะว่า มันเสียงเครื่องตัดหญ้ามันดังนะครับ ก็เลยพามาชมที่แบบว่า เป็นผลที่ตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมพอตัดไปแล้วนะครับ มันจะงอกมาใหม่นะครับ แล้วก็กลบ ต้นหญ้าต้นอะไรนะครับ น้ำมานะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ตัด ตกแต่งนะครับ ตัดตกแต่งแล้วนะครับ มันก็จะสวยงามนะครับ เหมือนได้เกิดใหม่นะครับ จากที่รกรุงรังนะครับ นี่นะครับ ตกแต่งแล้วนะครับ ก็จะมีแต่ต้นข้าวล้วนๆนะครับ เขียว เขียวงามนะครับ สด เขียวขจีนะครับ มีแต่ต้นข้าวเลยนะครับ ต่อไปก็รอรับรวงครับรวงข้าวนะครับ ก็จะเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ไม่มีวัชพืชปะปนนะครับ ไม่มี ใบหญ้านะครับ เม็ดหญ้ามาปะปนกับเม็ดข้าวนะครับนี่นะครับ สวยสวยมากนะครับ อันนี้ตัดได้ประมาณ หลายวันแล้วนะครับ เนี่ยมันจะสะดุ้งขึ้นนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปด้วยนะครับ ก็เตรียมรับข้าวแบบ เม็ดข้าวแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แบบสวยๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ พามาดูการตัดแต่งต้นข้าวที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีผล ให้เราเห็นแบบชัดเจนนะครับ แบบสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม พามาชมบรรยากาศ สดสวยสดชื่นกันนะครับ เขียวขจีเลยครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ